คิดใหม่ทำใหม่เพื่อทาซบชัยบ้านเฮา รวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม กำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล อดีตกำนันตำบลทาซบเส้า วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม กำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยพร้อมรับฟังและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยผู้บริหารและทีมงานที่มีคุณภาพมีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้ เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยพร้อมรับฟังแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยผู้บริหารและทีมงานที่มีคุณภาพมีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยนำทีมโดยนายพิพัฒน์จันตระกูลหรือกำนันเบิ้มอดีตกำนันตำบลทาซบเซาอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านผาตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทาซบเซาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รองนายกคนที่หนึ่งนายชุมพลมโนพลมหรือนานสามพลบ้านลายสายประวัติการทำงานกรรมการสมาคมลูกจ้างแห่งประเทศไทยประธานศูนย์ประสานงานลูกจ้างประจำจังหวัดลำพูนที่ปรึกษาชำนาญการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูลำพูนอดีตผู้สมัครสจแม่ทาเขตหนึ่ง รองนายกคนที่สองนายฉลองชัยยะคำหรือแจ็คพีทีบ้านก่อนลุงกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดพรชัยบริการปั๊มน้ำมันพีทีแม่ทาประธานกรรมการบริษัท พี ซี เอส Oil จำกัดเจ้าของกิจการโรงแรมสวนอาหารฟิลกูดแม่ทา เลขานายกนางสาววัชรพรสุภาษีการศึกษาระดับปวช วิทยาลัยเทคนิคลำปูนแผนกเลขานุการปวสสาขาการจัดการสำนักงาน ที่ปรึกษานายกป้ออาจารย์นานหมูบ้านท้าศาลาอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านท้าศาลาอดีตประธานกรรมการการบริหารงานสหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันเป็นมัคคทายกของวัดท้าศาลาดำรงตำแหน่งรองประธานวัฒนธรรมตำบลทาซบเซาและเป็นกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของวิทยาลัยเกษตรแม่ทา
คิดใหม่ทำใหม่เพื่อทาซบชัยบ้านเฮา รวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม กำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล อดีตกำนันตำบลทาซบเซา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม กำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยพร้อมรับฟังและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยผู้บริหารและทีมงานที่มีคุณภาพมีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้ เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
คิดใหม่ทำใหม่เพื่อทาซบชัยบ้านเฮา รวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัยเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม กำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล อดีตกำนันตำบลทาซบเซา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาซบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม กำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาซบชัยพร้อมรับฟังและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยผู้บริหารและทีมงานที่มีคุณภาพ มีวิสัยทัศน์ มีประสบการณ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลทาสบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาสบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาสบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม แก้ปัญหามลพิษ แก้ไขปัญหาขยะในหมู่บ้าน ทางเทศบาลจะจัดเก็บให้ฟรีทุกครัวเรือน แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ ระบบน้ำสะอาด สามารถใจดื่มได้อย่างปลอดภัย ด้านเศรษฐกิจ มีศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศึกษาดูงานฝึกอาชีพ ส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเยาวชน และกลุ่มผู้ว่างงาน มีต้ารถประจำอำเภอ ด้านสังคม พร้อมที่จะดูแลเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ประสานการเข้าถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อเกิดปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง มีศูนย์ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทเพื่อสร้างความสมานฉันท์ในชุมชน ด้านการศึกษา วัฒนธรรม ยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีมาตรฐานสากล จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ ส่งเสริม อนุรักษ์และสืบสานศิลปะ วัฒนธรรมประเพณี คงไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ด้านกีฬา ส่งเสริมกิจกรรมการกีฬา กีฬาต้านยาเสพติดทุกหมู่บ้านทุกชุมชน สนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสำหรับเยาวชน ด้านการเกษตร สนับสนุนให้เจ้าบ้านที่มีอาชีพเกษตรกรให้มีคุณภาพ จัดทำระบบน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรแบบพอเพียงและต่อเนื่อง ขยายไฟฟ้าเข้าถึงพื้นที่การเกษตรให้ทั่วถึงทุกชุมชน ด้านสาธารณูปโภค จัดให้มีแหล่งน้ำ ไฟฟ้า ถนน ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่มีประโยชน์ในการใช้สอย มีการจัดเก็บและกำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพ การแก้ไขแหล่งน้ำเสีย ระบบประปาหมู่บ้านให้ได้มาตรฐาน จัดให้มีตลาดชุมชนเพื่อรองรับสินค้าทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นรูปธรรม ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำแม่เศร้าให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวอำเภอแม่ทา
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาซบชัย พร้อมรับฟังแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง โดยผู้บริหารและทีมงานที่มีคุณภาพ มีวิสัยทัศน์ มีประสบการณ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลทาซบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาซบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม เลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตระกูล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาสบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
ทีมรวมพลังประชาเพื่อทาสบชัย พร้อมรับฟังและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง โดยผู้บริหารและทีมงานที่มีคุณภาพ มีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาสบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สามเลือกกำนันเบิ้มพิพัฒน์จันตกูลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลทาสบชัย เลือกเบอร์สามกาเบอร์สาม